ครับจากที่ท่านผบตรคือท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสนะครับ ท่านได้ให้ความสำคัญในการที่จะ สร้างภาคีเครือข่ายในการที่จะป้องกัน ผู้ที่ ก่อเหตุอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ คือ ปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยมีความสำคัญทำให้เกิดความเสียสูญเสียเสียหายเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นทาง เจ้าที่ตำรวจจึงได้หาวิธีการ ป้องกันโดยการสร้างภาคีเครือข่าย ในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ในการที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ซึ่งจะเห็นได้ว่าในโลกปัจจุบันนี้มีปัญหามาก โดยเฉพาะคดีที่เกิดขึ้นนะครับ โดย ในประเทศไทยและที่จังหวัดน่านเนี่ยก็มีคดีเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก เมื่อมีคดีเกิดขึ้นแล้วนะครับ ความสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยกว่าที่จะสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดเนี่ย ต้องใช้ระยะเวลานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องมีการป้องกันนะครับ ไม่ให้ไปหลงเชื่อนะครับ หรือไปถูกหลอกในโลกออนไลน์นะครับ แล้วก็จะหาวิธีการยังไงนะครับ ในการที่จะสร้างภาคีเครือข่าย วันนี้ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้มอบหมายให้ทางตำรวจภูธรจังหวัดน่านนะครับ โดยมีรองผู้บังคับการและผู้กำกับนะครับ แล้วก็เจ้าที่ตำรวจ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เป็น ผู้ที่จะมา รับนะครับแนวทางการปฏิบัตินะครับ ไปประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยี ซึ่งเกิดความเสียหายกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากครับ